คุณพระเจ้าน้องภูมินะครับน้องภูมิเชื่อพระเจ้ามานานเท่าไหร่แล้วครับ
ก็ ตั้งแต่ป.4 ครับ
ตั้งแต่ป.4 ตอนนี้อยู่ป.อะไรแล้วครับ
ตอนนี้อยู่ม.2 ครับ
ม .2 โอเคนะครับพี่น้องครับฟังคำพยานของน้องภูมินะครับ
ก็ภูมินะครับจากกลุ่มเยาวชน ก็ชีวิตก่อนเป็นคริสเตียนกับหลังเป็นคริสเตียนก็ ตอนแรกผมเป็นคนที่ใช้ชีวิตส่วนมากส่วนตัวอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ไม่ค่อยคิดถึงคนอื่น แต่ แล้วก็เวลามีปัญหาอย่างเงี้ยก็ผมก็จะเก็บไว้คนเดียวไม่ค่อยบอกใคร แล้วก็ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง บางทีก็แก้ไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ พอ มารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าก็เปลี่ยนครับ คือเวลาผมมีปัญหาผมก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าตลอดเลยว่า ขอพระเจ้าช่วยนี่นะ แล้วก็พอมาอยู่กับกลุ่มยุวชนเงี้ยก็รู้สึกว่า เพื่อนๆมีเพื่อนๆที่คอยแบบแบ่งเบาช่วยเหลือกันพูดหนุนใจกัน ครับ แล้วก็ พอไป มีโอกาสเมื่อไม่นานมานี้มีโอกาสไปค่ายที่ อมก๋อยก็ได้ไปรู้จักกับ คริสเตียนที่นู่น แล้วก็ได้ รู้จักกันพูดหนุนใจกัน แล้วก็ผมก็ไปประทับใจ การนมัสการของเขาว่าพระเจ้าของผมเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆ แล้วเขาแบบทำเพื่อพระเจ้าแบบสุดๆจริงๆเนี่ยครับ แล้วก็ พอ มาก็ จากนั้นผมก็รู้สึกว่า ผมเนี่ยรู้สึกว่ารักแบบเพื่อนๆในกลุ่มมากขึ้น รู้สึกแบบ ว่าเชื่อใจกันมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าโบสถ์เหมือนแบบเป็น ครอบครัวของผมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ หนุนใจทุกคนว่า ถ้ามีปัญหาอะไรก็ บอกกับพระเจ้า แล้วก็ คุยกันในโบสถ์ได้อะไรประมาณนี้ครับพูดหนุนใจกันครับ ขอบคุณครับ
เอเมนฮาเลลูยาพี่น้องเห็นไหมความรักของพระเจ้าได้เทลงมาในชีวิตของน้องภูมิใช่ไหมครับแล้วก็มีปัญหาอะไรอยากเก็บไว้พูดในโบสถ์แล้วพระเจ้าจะได้รับเกียรติพี่น้องเห็นไหมชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจากเด็กคนหนึ่งที่ไม่เอาพระเจ้าแต่ว่าเดินไปกับพระเจ้า